เห็ดดอกแรกแหกหมานค่ะ เห็ดหน้าแหล่เนาะค่ะ อีกสองดอกค่ะ เฮ้ย อีกดอกนึง โอ้ย เอาบ่ได้ซ้ำค่ะ เฒ่าดอกนะ เอาได้ดอกนี้ ยังบ่ทันได้มีฮอดแนวฮองกะต่าเลยค่ะ เฒ่าเลยเนาะค่ะ เอาได้ดอกเดียว ดอกนี้ก็เอาบ่ได้ค่ะ เอาได้อยู่ค่ะดอกเนี่ย เห็ดผึ้งอีกดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งเขาหรือว่าเห็ดผึ้งนายูเนาะค่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งอีหยังค่ะ โอ้ เห็ดผึ้งเหลือง เห็ดผึ้งเหลืองขาคนค่ะพี่น้อง เห็ดนาแลค่ะ เห็ดก้อบางค่ะ เห็ดนาขาวค่ะ ป๊าด เห็ดผึ้งนกยูงบัดนี้ค่ะพี่น้อง ออกเป็นหมู่เลยค่ะ พุ้นน่ะ เบ้ย หมานละค่ะเฮา งามคักเนาะค่ะ นี่ ผู้ใดบ่ขาเตะนะ เอาบ่ได้ซ้ำ ดอกนี้แฮงบานเปิ้งเคิงเลยค่ะ เกือบมันถึงมันบุ่ง ดอกนี้งามงามค่ะ พอดีพอดีเลยเนาะค่ะ ซ้ำ หลายดอกอยู่ค่ะ นะคะ โอ้ หมู่ใหญ่คักนะคะ เห็ดผึ้งนกยูงหมู่นี่ กำลังดอกพอดีอยากพอดีกินเนาะค่ะ เบิ่งแต่ว่าเบิ่งยากยากค่ะ เนี่ย เบิ่งยากอีหลีค่ะ เห็ดผึ้งนกยูงหมู่เดียวนะคะเนี่ย โอ้ เอ้า เห็ดอันนี้เฮาหักซ้ำ บ่แม่นว่า บ่แม่นย่างกายนะคะพี่น้อง ย่างกายแล้วเด้อค่ะดอกเนี่ย สวัสดีจ้า พ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เอา เฮาก็มาพบมาพ้อหน้าตากันจักหน่อยนะคะพี่น้อง อยู่ทั้งโคกทั้งเขาคือเก่าแล้วนะคะ พิกัดเนาะค่ะ บ้านโคกทรัพย์มงคลเนาะค่ะ อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมินะคะพี่น้อง เอา เห็ดชุดแรกของเฮาเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็เป็นเห็ดรวมเนาะค่ะ กับเห็ดผึ้งนกยูงเนาะพี่น้องเนาะ เอา นี่ละค่ะ เห็ดเฮามื้อนี้ก็ทรงงามอยู่เนาะค่ะ เห็ดชุดแรกเนาะ ไปลุ้นไปตามกันเรื่อยๆคือเก่านะคะ ว่ามื้อนี้แพรวสิมีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องหน่อยหลายส่ำใดเนาะค่ะ ก็มากับบ่าวอีทคือเก่าล่ะค่ะ แต่ว่าบ่าวอีทเพิ่นก็ไปของเพิ่นแล้วเนาะ มื้อนี้เฮาก็หาไปไผไปมันล่ะค่ะ ก็พุ้นละไปพ้อกันข้างในเนาะค่ะ ไปพุ้นละค่ะ เข้าไปลุ้นไปตามเรื่อยๆเนาะค่ะ ไปค่ะ เห็ดผึ้งแดงดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ เห็ดผึ้งแดงดอกนี้เป็นราซ้ำค่ะพี่น้อง เบิ่งดอกนี้ดูเอาได้บ่ โอ้ ดอกนี้ก็เอาบ่ได้ค่ะ เฒ่าละ เอาดอก โอ้ ดอกนี้ก็ตั้งอยู่ดอกเดียวเนาะค่ะ ดอกนี้ตูมอยู่ค่ะ เห็ดผึ้งขาขนค่ะ เอา เบิ่ง อันปวกเจาะค่ะ แต่ว่าดอกแข็งดีดีค่ะ เห็ดผึ้งแดงดอกหนึ่งค่ะ เห็ดผึ้งแดงค่ะ โอ้ กับขี้หินพอดีเลยค่ะ ตั้งกล้องบ่ได้ค่ะ มีแต่ก้อนขี้หินค่ะพี่น้อง ดอกนี้ 100 กิโลค่ะ <laughs> จั่งพ้อดอกหนึ่งเนาะค่ะ เห็ดถ่านค่ะ แต่ว่าบ่รู้ว่าสิเอาได้บ่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งก่อนเนาะค่ะ โอ้ เอาได้อยู่ค่ะ นี่ ท้องยังดีๆ อยู่ค่ะ สามดอก มันเป็นส่งสิหมานของดำบ่เนาะพี่น้องบัดนี้นะ มีแต่ดอกใหญ่ๆ เห็ดระโงกเหลืองดอกหนึ่งค่ะ เห็ดนาแลค่ะ เห็ดเผิ้งค่ะ เห็ดเผิ้งขาขุน อ่ะ หมานของดำอีกแล้วค่ะ แต่ก็ห่างๆ เนาะพี่น้อง ขนาดของดำยังห่างเนาะค่ะ บ่ออกหมู่ใหญ่เนาะ ออกยายกันไป เห็ดนาแลจ้ะ เคลียร์บาดเดียว ฟุ้งไปคนละทางเลยค่ะ เห็ดกอตุ่มหนึ่งค่ะ เห็ดกอใหญ่ เห็ดหน้าเขียวหรือว่าหน้าแหล่ค่ะ เห็ดระโงกเหลือง งามงามค่ะ ผิดอย่างเดียวมีอยู่ตุ่มเดียวเนาะค่ะพี่น้อง ตุ่มเดียวขะเลาะ เห็ดหน้าขาวค่ะ มาเบิ่งเห็ดหน้าขาวหุ่มนี้นำกันนะคะ สิได้หน่อยได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้อง แมงกินขาค่ะ มาเมื่อวานก็ได้สองดอก มามื้อนี้ได้สามดอกอยู่ค่ะ <laughs> เห็ดหมู่นี่ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้หาเบิ่งหมู่มันเลยเนาะค่ะ เดี๋ยวสิหาเบิ่งอยู่ อ๋อ เมื่อวานนี้ทรงคือสิเป็นตูมเนาะค่ะพี่น้อง เฮาจั่งบ่เห็นเนาะ บานเบิดแล้วค่ะพุ้น เอ้า โอ้ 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 โอ้ย มันแฮ่งดอกน้อยอยู่เนาะค่ะ อีกสองดอก ดูใกล้ๆ กันนี่ละค่ะ แต่ว่าเมื่อวานนี้บ่เห็นเนาะพี่น้อง เงือดเงือด เอ้า หักซ้ำ ระโงกเหลืองดงค่ะพี่น้อง เมื่อวานนี้เฮามาเฮานึกว่าเฮาเอาเบิดแล้วนะคะ เนี่ยฮอยเฮาเอาพี่น้อง พี่น้องเบิ่งอันนี้ ป๊าด โอ้ย สามตุ่ม บานเบิด ว้า ดีใจหลายค่ะ มาเก็บนำกันค่ะ พี่น้องบางคนเพิ่นยังบ่ทันได้ฮู้เนาะค่ะ ว่าเห็ดชนิดนี้กินได้เนาะค่ะ มันก็ตระกูลพันธุ์เดียวกันกับเห็ดระโงกหงส์ค่ะพี่น้อง เพิ่นเอิ้นมันเป็นชื่อเห็ดอิหยังก็ เห็ดเผย เห็ดระโงกเหลืองดงเนาะค่ะ เนี่ย ตระกูลเดียวกันค่ะ โอ้ งามคักค่ะ เห็ดตระกูลนี่หายากแน่อยู่เนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้หาง่ายๆ เนาะค่ะ หายากแน่อยู่ วางไว้ก่อนเนาะ ยับมาเอาสามดอกนี้ใกล้ๆ ค่ะ โอ้ย ก็ย้อนบ่เห็นดอกค่ะ มันโผล่ขึ้นมาแต่ขี้ดินเลยเนาะพี่น้อง มันไปเป็นไข่อยู่ในขี้ดินพุ้นค่ะ เมื่อวานเนี่ย โอ้ย ซุมนี่บานนี่จากเฮาซ้ำยังเป็นตูมอยู่ มันหันเบิ่งยาก สีมันคือใบไม้แห้งเนาะค่ะ จ้าพี่น้องก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของสาวแพรวแล้วนะคะ เอามื้อนี้แพรก็ถือว่ามีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องเกือบเต็มกระตาคือเก่าเลยค่ะเบิ่งแน่พอนะ เห็ดช่วงท้ายๆเฮานะคะก็เป็นเห็ดระโงกหงเนาะพี่น้อง เห็ดระโงกหงหรือว่า เห็ดอัน ระโงกดงเนาะค่ะเนี่ย อันนี้เหลืองดงเนาะค่ะ อันนี้หงเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งแน่งามบ่ค่ะ โอ้ไปพ่ออยู่ใกล้ๆกันเลยเนาะค่ะออกน้ำกันเห็ดสองอย่างเนี่ย เอานี่เนาะค่ะ ผลงานของบ่าวอีทพี่น้องมือนี่บ่มานปานใดเนาะค่ะเพิ่นเข้าไปข้างในเนาะนี่ละเห็ดของเพิ่นค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้สาวแพรวก็ถือว่ามีความหมานเห็ดหลายๆอย่างหลายๆชนิดนี่มาฝากพี่ฝากน้องอยู่เนาะค่ะมือนี้ก็ได้ โคกก็เริ่มเป็นแห้งๆหายากๆแล้วค่ะเห็ดตอนนี้ก็ได้จักแม่นเห็ดอีหยังสิออกไปอีกเนาะค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิพอไว้ซ้ำนี้แล้วเนาะค่ะถ้ามาคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวแพรวพาไปนะแม่เด้อค่ะพี่น้อง ขอบคุณค่ะ